ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน
กลับเข้าสู่รายการ SME Smart Service ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะเราจะมาเจาะลึกพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรนะคะสำหรับใครที่เป็นผู้ประกอบการนะคะทำเรื่องราวเกี่ยวกับจิวเวลรี่ค่ะแล้วก็บอกว่าอีกไม่นานนะคะประเทศของเราจะเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแล้วนะคะผู้ประกอบการนั้นควรเตรียมตัวอย่างไรนั่นเองค่ะวันนี้คนที่จะมาให้คำตอบของเรานะคะนั่นก็คือคุณซาร่าหลินค่ะรองกรรมการผู้จัดการนะคะบริษัท Legal Jewelry จำกัดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเจินค่ะ
ค่ะถามก่อนค่ะว่าชื่อบริษัทก็เกี่ยวกับจิวเวลรี่แล้วผลิตภัณฑ์ก็แน่นอนต้องเกี่ยวกับจิวเวลรี่ด้วยเป็นยังไงคะ
ค่ะบริษัท Regan Jewelry เราจะเป็นบริษัทผลิต หาวัตถุดิบอย่างเช่นเพชรพลอยหรือโลหะต่างๆแล้วก็มาประกอบทำเป็นตัวเรือนแล้วก็ finish ทำเป็น
อืม
finish products
ค่ะ
แล้วก็ส่งออกไปที่อเมริกากับยุโรปเป็นส่วนใหญ่
อืม ค่ะ
ไปขายที่ ตลาดที่นู่นนะคะ
อืมทราบมาว่าบริษัทเปิดมา 25 ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ถือว่า success ด้วยประสบความสำเร็จด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ สินค้าที่คำว่าจิวเวลรี่มีอะไรบ้างคะช่วยแบบ แนะนำคุณผู้ชมเพราะบางคนนึกว่าจิวเวลรี่ก็คือเพชรแต่จริงๆแล้วมันมีหลายอย่างใช่ไหมคะ
ใช่ใช่จริงๆแล้วถ้าสมมติว่าเราพูดถึงjewelry
ค่ะ
business นะคะเราต้องเอี้ยวเกี่ยวกับเรื่องของวัตถุดิบก่อน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าวัตถุดิบก็จะมีเพชร
ค่ะ
อ่าฮะ มุกเทอ่าฮะ
มุกแท้
แล้วก็จะเป็นเหมือนกับว่าพลอยเนื้อแข็งพลอยเนื้ออ่อน
อืม ค่ะ อืม
อ่าฮะกับที่เป็นsemi precious หรือ zircon ต่างๆเป็น family
ค่ะ อืม
แล้วก็ยังมี วัตถุดิบที่artificial
ค่ะ
พลอยสังเคราะห์
พวก พลอยสังเคราะห์พลอยเทียม
ก็จะเป็นเมืองไทยเขาจะบอกว่าเป็น
เพชรรัสเซีย
เพชรรัสเซียเพชรซีเซตอะไรอย่างนั้นเพชรสวิสอันนี้
ค่ะ อืม
แล้วก็ มาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของโลหะโลหะเราก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของเป็นทอง
ค่ะ
ทองคำขาวทองขาว
อืม
เงิน brass กับโลหะต่างๆค่ะ
ค่ะ อืมคือ
แล้วก็ที่บริษัทจิวเวลรี่บริษัทรีเกิลก็จะเอาวัตถุดิบต่างๆอันนี้มาทำเป็น finish product
อืมก็เป็นแบบแหวนเพชรพลอยสำเร็จรูปที่เราเห็นอยู่ที่ข้างหน้าวันนี้ตอนนี้แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ทีนี้พอพูดถึงภาพรวมค่ะธุรกิจตอนนี้จริงๆแล้วมันเป็นของฟุ่มเฟือยเนาะค่ะถ้าถามภาพรวมตลาดตอนนี้ในบ้านเราเป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าสมมติว่าความจริงแล้วเมืองไทยเป็น ธุรกิจส่งออกจิวเวลรี่เป็นระดับสี่ของโลกนะคะ
อืม
เราต้องรู้สึกว่าภูมิใจเพราะว่าเราไล่เป็นระดับสี่ของทั้งโลกนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้ว จิวเวลรี่ที่ตลาดของเมืองไทยความจริงแล้ว เพราะว่าเราเป็นกลุ่มเอเชีย
ค่ะ
เราก็ยังคิดว่าโอเคconsumer ที่เมืองไทยเขายังคิดว่าถ้าสมมติว่าดิฉันจะซื้อจิวเวลรี่ ฉันต้องซื้อจิวเวลรี่ที่สามารถสะสม แล้วก็วันหลังเอามาขาย
อืม อืมค่ะ
ได้เปลี่ยนเป็น money
ค่ะอือฮึ
ก็ silver jewelry ส่วนมากจะไม่ค่อยนิยมมาก
อืม
แต่หลังๆที่รุ่นใหม่ๆที่เขาโตมาเขาก็จะเริ่มต้องรู้สึกสนใจเพราะว่าเดี๋ยวนี้ทองก็แพงมาก
ค่ะ ค่ะ แพงค่ะ
ฮะแล้วก็เพชรอะไรทุกอย่างทุกสิ่งที่ของวัตถุดิบเขาก็จะเพิ่มขึ้นมาเยอะ
ค่ะอือฮึ
ฮะ
ก็แสดงว่าตอนนี้ถ้าใครที่จะทำธุรกิจนี้ตอนนี้สิ่งที่เขาต้องเตรียมความพร้อมหรือว่าต้องรับมือมีอะไรบ้างคะ
สิ่งที่ต้องเตรียมความพร้อมนะคะถ้าสมมติว่า จะทำที่เราต้องแยกออกมาจะเป็น export หรือเป็น
ค่ะ
domestic ถ้าสมมติเป็น export อ่าฮะแน่นอนอยู่แล้ว the world market the economy ของอย่างเช่น USA Europe
ค่ะ
หรืออย่างเช่นตะวัน
ตะวันออก
ออก เราต้องดูว่าโอเคตอนนี้เขาเศรษฐกิจดีไหม
ค่ะ
อันนั้นแหละเพราะว่า เท่าที่ผ่านมาปี12ปี11ว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีใช่ไหมแต่โอเคปีนี้เรา
อือฮึ
forecast ว่าปีนี้น่าจะดีขึ้น
ค่ะ
ดีขึ้นตั้งเยอะแล้วก็
อืม
ที่จะวิจัยหลายๆที่เขาจะบอกว่าโอเค
ค่ะ
ธุรกิจส่งออกปีนี้น่าจะโตมา5-10%
อืมอันนี้เป็นคำคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ค่ะ
ใช่ แล้วถ้าสมมติว่าของ domestic เราก็ต้องมาดูว่าโอเค เราจะจบที่ชั้นไหน
อืม target คือใคร
target ใช่ใช่ใช่
อืมค่ะนอกเหนือจากนี้เรื่องของการเปิด AEC อย่างหนึ่งที่น่ากลัวด้วยถ้าสมมติว่าเปิด AEC แล้วกลัวประเทศไทยจะได้รับผลกระทบเยอะไหมคะประเทศอื่นจะเข้ามาทำตลาดแทนคนไทยหรือเปล่า
อันนี้แน่นอนอยู่แล้ว
ค่ะ
ต้องมีผลกระทบนะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเปิด
ค่ะ
AEC แล้วอย่างเช่น import export ก็ free trade
ค่ะอืม
ตอนนี้ก็ free trade อยู่แล้ว แล้วก็วันหลังก็จะเปิดมากยิ่งขึ้น
ใช่ อือฮึ
อันสิ่งที่เราต้องมามองกลับมาตัวเองว่าเรามี
ค่ะ
strength อะไร มี weakness อะไร
ค่ะ
มี opportunity มี
ค่ะ
threat อะไร
อือฮึ
อย่าง strength ของเมืองไทยนะคะ
ค่ะ
เราต้องบอกว่าถึงแม้ว่าเราไม่มีวัตถุดิบเยอะมาก
อือฮึ
ไม่ใช่แหล่งวัตถุดิบนะ แต่เราเป็นศูนย์กลาง
ค่ะ
the center of the jewelry
เหมือนเป็นฮับ
ใช่เป็น hub
อืม ค่ะ
เราจะมี พลอยชนิดต่างๆ วัตถุดิบต่างๆ ที่มา อยู่ที่เมืองไทย
เมืองไทยค่ะ
แล้วก็ อันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สองของ
ค่ะ
เรามีความรู้เกี่ยวกับผลิตจิวเวลรี่อย่างไร
อืม ค่ะ
ที่ มีคุณภาพที่ดี
อือฮึ
แล้วก็ช่างฝีมือที่คนไทยนะคะเมืองไทย ก็จะเป็นสุดยอดมากที่สุดแล้ว
อืม ค่ะ
ทางแถบเอเชียค่ะ
อืมอันนี้คือจุดแข็งของเรา
ใช่
ค่ะ
ใช่
จุดอ่อนของเราก็น่าจะมีที่ยังสู้ดีไซเนอร์หรือว่า
ใช่
เรื่องราวของการดีไซน์ที่ต่างประเทศยังไม่ได้
ใช่จุดอ่อนของเราก็อาจจะโอเคของดีไซน์นะคะเพราะว่าถ้าบอกว่าแต่ละประเทศเขามี
อืม ค่ะ
ค่านิยมที่เกี่ยวกับเรื่องของชอบดีไซน์อะไรไม่เหมือนกัน
อืม
อย่างเช่น อย่างยุโรปกับอเมริกาเพราะว่าเขาคุณโตใหญ่
ค่ะ
เขาก็จะชอบสินค้าที่ big piece big look มากกว่าแต่ถ้าสมมติว่าเรามาถึงเทเอเชียแล้วก็อาจจะเป็น
ค่ะ อืม
ตัวชิ้นงานเด็ดๆอะไรอย่างนั้นเพราะว่าเราตัวเล็กอือฮะแล้วถ้าสมมติว่าเป็นMiddle
ค่ะ
East หรือฮะทางMiddle
ค่ะ
East เขาก็จะชอบธงทั้งหมดเลยอือฮะอะไรอย่าง
อือฮะ อ๋อแสดงว่าเวลาเราจะส่งออกไปแต่ละประเทศหรือคนที่ทำธุรกิจแบบนี้แบบเดียวกันกับคุณซาร่าก็ต้องรู้ด้วยใช่ไหมคะว่าเทรนด์ตอนนี้ประเทศไหนชอบแบบไหนต้องติดตามตลอดไหมคะ
ใช่ต้องติดตามตลอดต้องไปต้อง
ค่ะ
travel all over the world นะคะ
อืม
แล้วก็ ภาษาไทยเขามีบอกว่ารู้เขารู้เรา
อ๋อรู้เขารู้เราเท่าทันอาเซียนอืมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจอย่างการที่นำสินค้าไปออกตามงานแฟร์ต่างประเทศค่ะของคนไทยได้รับความนิยมมากน้อยแค่ไหนคะ
<laughs> ใช่ Very popular นะคะถ้าสมมติว่าเวลาออกงานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเขาถามว่าอันนี้ made in ที่ไหน
อือฮึ
เราก็บอกว่า made in Thailand อ่ะ made in Thailand quality จะดีกว่าดีกว่าใช่ใช่
อืมค่ะคือเขามองของภาพเราในแง่บวก
ใช่
อืม
ของเรา quality จะเป็น above middle ค่ะ middle to high above middle to high
ค่ะ อืมก็เป็นลูกค้า high end หน่อย
ใช่
ค่ะ ในอนาคตวางแผนเรื่องราวของการทำธุรกิจนี้ไว้ยังไงบ้างคะจะได้เป็น case study ให้กับคนดูด้วยค่ะ
อ๋อ
อืม
ถ้าสมมติว่าของเกี่ยวกับเรื่องของส่ง export
ค่ะ
เราก็ยังทำต่อเรื่อยๆค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ ซาร่ามีวางแผนว่าอยู่ที่ดีไซน์ แต่ innovation technology เราต้องinput
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
อย่างไหนให้
อืม
คุณภาพออกมา
ค่ะ
สวยแล้วก็ ค่าลดต้นทุนแน่นอนอยู่แล้วค่าใช้จ่ายลดลงแล้วก็ดีไซน์
อืม
เข้าที่จะสนใจที่ satisfy by the customer
ค่ะอืม
โอเค แล้วก็ถ้าสมมติว่าเป็นของ เมืองไทย เพราะว่าเรามีโอกาสที่ดีว่าเราเปิด AEC
อือฮึ
เราก็จะทำเกี่ยวกับ retailing
ค่ะ
วางแผนว่า เราจะ เปิดบริษัท
อือฮึ
แล้วก็ทำ shop ที่ค้าขายที่อยู่ในประเทศต่างๆของ AEC
ค่ะปัจจุบันประเทศไทยมีศักยภาพมากน้อยแค่ไหนในการแข่งขันกับประเทศอื่นๆคะ
ที่ในกลุ่ม AEC ใช่ไหม
ค่ะ
เราเป็น the first นะคะต้องพูดตรงๆ
อืม
<laughs> อันนี้ไม่ใช่โมค่ะ
ค่ะ อันดับหนึ่งเลย
ใช่ใช่ใช่
อือฮึ ค่ะ
เพราะว่า ถึงแม้ว่าโอเคค่าจ้างของเราอาจจะสูงกว่าแต่คุณของเรามีความรู้มีฝีมือ
สูงค่ะ อืมอันนี้มันก็ต้องพึ่งงานฝีมือด้วยใช่ไหมคะ
เออฮะ ใช่ใช่
ถ้าวันหนึ่งเราจะเป็นไปได้ไหมคะอยากให้ต้นทุนถูกลงย้ายฐานการผลิตไปประเทศเพื่อนบ้านที่มีค่าแรงถูกทำได้ไหมคะ
อืม อาจจะถ้าสมมุติว่าไปเรื่อยๆแล้วอาจจะ
อือฮึ
มารีวิวใหม่แต่ปีที่แล้วซาร่าไปอย่างซาร่าไปเบมา
อืม ค่ะพม่า
ก็เห็นmarket survey หน่อยก็ไม่รู้สึกว่า สามารถจะไปเปิดบริษัทที่นู่นเพราะว่า
อืม
ไม่ได้ transportation logistics
ค่ะโลจิสติก
แล้วก็ education ของที่นู่น
อ๋อการศึกษาด้วยอืม
แล้ว ใช่ แล้ววัฒนธรรมของที่นู่นเรารู้สึกว่าโอเค
ค่ะ
เมืองไทยดีแล้วค่ะ
ค่ะอืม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 
อือฮะเพียงแต่ว่าเราต้องทำอย่างไรให้คุณของเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
จะได้แข่งกับประเทศต่าง
อืมค่ะผู้ประกอบการต้องเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะหลังจากนี้เพียงแค่อีกแค่600กว่าวันค่ะ
ๆอืม
แนะนำนิดนึงค่ะ
สำหรับซาร่าซาร่าคิดว่าโอเคอย่างแรกเราอย่ากังวลอือฮะว่าตื่นเต้นมากอะไรอย่างนั้นอย่างที่สองเราก็ต้อง
ค่ะ อืม
รู้ว่าจุดเด่นของเราอยู่ที่ไหน
อือฮึ
เรามีความรู้อะไรบ้าง
ค่ะ
อือฮะแล้วก็ สิ่งที่เราไม่พ้องอือฮะอยู่ที่ไหนทำยังไงให้อย่างเช่นโอเคค่าจ้างของเมืองไทยสูงกว่า
ค่ะ
เมืองนอกสูงกว่าพม่ากัมพูชาลาวเวียดนามถ้านั้นสิ่งที่เราต้องทำก็จะเราจะเน้นดีไซน์เราจะเน้น
อืม
innovation
ค่ะ
เน้น marketing เน้น packaging
ค่ะ
อะไรอย่างนั้นค่ะ
อืมอยากให้คุณซาร่าแนะนำผู้ประกอบการนิดนึงค่ะคนที่จะทำธุรกิจนี้คือก็ต้องมีงบสูงมากพอสมควรใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะทีนี้ถ้าเราอยากได้ partner มาร่วมธุรกิจค่ะเราจะมีวิธีการดูมีวิธีการหายังไงเพราะว่าคนแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันอีกอืม
<laughs> อืม อ๋อค่ะ ตอนนี้บริษัทค่ะมีเปิด เป็นคอลเลกชันของสำหรับคนไทยสำหรับตลาดไทยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็บริษัทชื่อว่าเจโมล่าเราก็จะมีเหมือนกับว่าดีไซเนอร์ที่เป็นคนไทยล้วนๆเลย
อืม คนไทย
20 กว่าคนแล้วก็มีทีมที่ทำถึงไม่เพียงอะไรจนถึง
ค่ะ
finish product 100 กว่าคนอย่างนั้น
ค่ะ อืม
แล้วก็ อันนี้เราคิดว่าโอเค หลายๆคนเขาบอกว่าเขาสนใจจิวเวลรี่เขามาคุยกับซาร่าว่าเอ้ยซาร่าซาร่าอยู่มีขายที่เมืองไทยไหม
อือฮึ ค่ะ
20กว่าปีผ่านมาก็บอกว่า I ไม่ได้ขายที่เมืองไทย
อือฮึ
แต่ I คิดว่าโอเคอันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่เราเปิดเข้าสู่ AEC
อือฮึ
ถ้านั้นก็จะเป็นคอลเลกชันต่างๆที่เหมาะสมกับทุกๆทุกๆ
คนไทย
level of market segment แล้วก็
ค่ะ
ถ้าสนใจจะสามารถติดต่อซาร่า ที่เบอร์โทร084 9001 616
อืมก็เดี๋ยวให้ทีมงานก็ช่วยขึ้นเบอร์โทรศัพท์อีกทีหนึ่ง
ใช่ อย่างนั้นก็จะเป็นลงทุนที่น้อยๆแต่
นะคะ ค่ะ
เหมือนกับว่าเรียนรู้ด้วยเราสามารถทำค้าขายค่ะ
อืม
อือฮะ
ค่ะ คุณซาร่านำสินค้าส่งไปยุโรปก็หลายปีแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ตลาดที่ยุโรปเป็นยังไงบ้างคะช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีมีผลกระทบกับเรามากน้อยแค่ไหนคะ
สิ่งที่เราทำนะคะเราจะทำ credit checking กับบริษัทยุโรปต่างๆ
อืม ค่ะ
ที่เป็นลูกค้าเราอะค่ะ
อือฮึ
เพราะว่าต้องมีความมั่นใจว่าเวลาเราส่งออกแล้ว เราจะไล่ payment กลับมา
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราทำ insurance
ค่ะ
อ่าฮะ
อืม
แน่นอนถ้าเขาธุระถ้าเศรษฐกิจไม่ดีเรากระทบเพราะว่าออเดอร์น้อยลง
ค่ะ น้อยลง
แต่ลูกค้าของเราเพราะว่าเราเป็นถือว่าเป็น business partner
ค่ะ
เวลาธุรกิจเศรษฐกิจเขาไม่ดี เราก็จะ support เขา
อืม ค่ะ
ให้เขาเหมือนกับว่าไปกินส่วนแบ่งของคนอื่น
แบ่ง ค่ะอือฮึ
อ่าฮะ แล้วก็เท่าที่ผ่านมา strategy อย่างนี้ก็จะทำให้ลูกค้าของเราโตมากขึ้น เราเองเราก็โตค่ะ
อืม ค่ะประเทศไหนบ้างคะตอนนี้ในอาเซียนที่พอจะมีโอกาสที่ไปลงทุนค่ะถ้าไม่ใช่พม่าพม่าจริงๆคนมีกำลังซื้อไหมคะ
ความจริงแล้วประชากรส่วนมากนะคะเท่าที่ research มาว่าเขาซื้อแค่ซื้อ
ค่ะ
jewelry ต่อปีไม่เกิน600 บาท <laughs> ไอ้อย่างนั้น
โอ้ my god
it's average yeah.
ก็ถือว่าอย่างน้อยอือฮึโอเคแล้วอย่างประเทศอื่นๆอย่างสิงคโปร์น่าไปไหมคะ
ถ้าสิงคโปร์โอเคค่ะเพราะว่า living standard ที่ income ของเขาค่ะ
ค่ะสูง
จะเยอะกว่าบ้านเราเลย
ค่ะอือฮึ
อย่างประเทศที่น่าไปสังเกตดูก็จะมีสิงคโปร์
ค่ะ
เมืองไทยแน่นอนอยู่แล้วมาเลเซีย
อือฮึ อืมค่ะ
แล้วก็อินโดนีเซียอาจจะนิดหน่อยนะคะ
อินโดนีเซีย
อ่าฮะ
ค่ะอินโดนีเซียจริงๆประชากรเยอะไม่สนใจที่จะส่งไปบ้างเหรอคะ
มีวางแผนอยู่
อืม
วางแผนอยู่
ค่ะทีนี้ถามถึงผู้ประกอบการคนไหนที่สนใจอยากทำธุรกิจพวกนี้ค่ะเราได้กำไรจากการทำธุรกิจนี้เยอะไหมคะมีวิธีการคิดยังไงถ้าใครอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจนี้ความรู้ที่ต้องมีมีอะไรบ้างค่ะ
อย่างแรกเราต้องบอกว่าถ้าใครสนใจที่อยู่ใน jewelry business
ค่ะ
แน่นอนเราต้องมาดูว่าโอเคที่พอยต่างๆชั้นต่างๆชื่อของเขาภาษาอังกฤษภาษาไทยหรือถ้าสมมติเราไปทำที่ต่างประเทศที่ AEC เราก็ต้องรู้ว่าภาษาเขาเรียกว่าอะไร
อื
เออฮะ
มอือฮึค่ะ
โอเค แล้วก็metal ต่างๆเกี่ยวกับโลหะต่างๆอ่าฮะ
ค่ะ ก็ต้องรู้ด้วย
ใช่ใช่อันนี้อย่างแรกเราต้องรู้ใช่ไหม
อือฮึ ค่ะ
เราอาจจะไม่เชี่ยวชาญถึงว่าโอเคมองหน้าก็รู้ว่าอ่ะพลอยแท้หรือพลอยปลอมเพราะว่าเราต้องมีซัพพลายเออร์ที่มีความมั่นใจ
ค่ะ ค่ะอืม
แต่อย่างแรกเราต้องมีพลอย basic knowledge ก่อน
ค่ะอืม
เสร็จแล้วเราต้องมีเกี่ยวกับเรื่องของตลาดที่เราอยากจะตีเข้าไป
อืมค่ะ
ถ้าคุณคิดว่าคุณจะมีlower segment หรือเป็น
ค่ะ
middle segment หรือ top segment อย่างนั้นค่ะ
ค่ะ อือฮึ ก็ต้องรู้ก่อนว่าเราจะเจาะกลุ่มไหนประเภทไหนค่ะ
ใช่ ใช่ใช่
สำหรับใครที่มีงบน้อยๆสามารถทำธุรกิจนี้ได้ไหมคะอย่างเป็น SME ค่ะ
ไล่ค่ะ ไล่ค่ะไล่ค่ะ
อือฮึ
ความจริงแล้วที่เราดีไซน์สาระดีไซน์ไว้ว่าบริษัทเจโมล่าก็จะเหมาะสมกับ คนที่อยากจะเริ่มต้นเพิ่งเริ่มต้นธุรกิจใหม่นะคะเพราะว่าลงทุนอาจจะแค่30,000
อืม
50,000แล้วก็จะสามารถเป็นตัวแทนที่
ค่ะ จำหน่าย
จำหน่ายอย่างนั้นค่ะ
อ๋อค่ะ สุดท้ายถามเรื่องของโอกาสในบ้านเราค่ะอือฮะตอนนี้มีโอกาสที่จะทำธุรกิจนี้มากน้อยแค่ไหนคะเพราะตอนนี้บ้านเราเศรษฐกิจก็ยังถือว่ายังไม่ดีมากพอสมควรค่ะ
อืม อืมของซาร่าซาร่ารู้สึกอย่างนี้นะคะเมื่อก่อนนะคะคนเมืองไทยเขาจะยังยึดติดว่าถ้าเราซื้อจิวเวลรี่อ่าฮะ หรือซื้อเครื่องประดับอ่าฮะเราต้องซื้อไม่ทองก็เป็นทองขาวเพชรอะไรอย่างนั้นแต่อันนี้เป็นเพราะว่าวัฒนธรรมของทางเอเชียนะคะแต่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เนื่องจาก โลหะเขา ราคาของ material โลหะทองอ่ะหรือก็เพชรอ่ะหรืออะไรอย่างนั้นสูงมากขึ้น
สูง ค่ะ
คุณเดี๋ยวนี้เขาหันมามองsilver jewelry มากขึ้นเขายอมรับเกี่ยวกับเรื่องพลอยที่เป็นlower
อือฮึ
grade
ค่ะ
หรือเป็นสังเคราะห์มากขึ้น
อือฮึ
อันนี้เป็นช่องเหมือนกับว่าโอกาสที่ดีอะฮะ
อืม
ให้เราสามารถเริ่มต้น business ที่อยู่กับทุนไม่เยอะมาก ไม่ต้องลงทุนเย้อะมาก
ก็ได อือฮึ
ซื้อเพชรพลอยอะไรอย่างนั้น แล้วก็ตุนไว้ใน โกดัง แล้วก็
ค่ะ
อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเงินทุนหมุนเวียน
อืม cash flow ก็ดีด้วยค่ะ
อ่าฮะ ใช่ซาร่าเห็นว่าอันนี้เป็นโอกาสที่ดีว่าโอเค thinking ของคุณเปลี่ยนแปลงแล้วก็เขายัง
ค่ะ
เขา หันกลับมามอง jewelry ที่ไม่ใช่ราคาสูงนะคะอ่าฮะ
ค่ะ อืมแต่แบบนี้จริงๆเรื่องของความสวยงามก็สวยเหมือนกันคุณภาพก็โอเคด้วยอือฮึเหมาะสมกับราคา
ใช่ ใช่ใช่แล้วก็เวลาเราใส่แล้วก็ไปออกไปปาร์ตี้หรือไป
อือฮึ
ที่ทำงานต่างๆเราไม่รู้สึกกลัวไม่ต้องมีบอดี้การ์ด
ออกงานค่ะ ค่ะ ค่ะอืม
อยู่ข้างๆเพราะว่าจะเอ้ยมีคน
ใช่ใช่ใช่
มาจี้หรืออะไรอย่างนั้นค่ะ
อืมอันนี้ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นไงบ้างคะเรื่องราวที่เรานำมาฝากนะคะข้อมูลตรงนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะผู้ชมคนไหนที่อยากได้ความรู้เพิ่มเติมนะคะช่วงหน้าเรามีช่วงของการเปิดห้องให้คำปรึกษากับทุกปัญหาธุรกิจนะคะสามารถโทรเข้ามาปรึกษาได้เลยค่ะ 021911900ถึง1นะคะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางค่ะนั่นคือแฟนเพจ Facebook ค่ะเพียงคุณคลิกไลค์นะคะที่แฟนเพจของเราแล้วก็สามารถที่จะส่งคำถามได้เลยค่ะช่วงนี้เราพักชมโฆษณาสักครู่ค่ะ